การที่เราจะเตรียมการถ่ายหนังขึ้นมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆถึงมากที่สุดก็คือบทครับ บทเนี่ยมีหน้าที่เป็นสิ่งที่เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับนักแสดงและทีมงานในกอง เป็นเหมือนกับแผนที่ที่ทุกคนจะเข้าใจตรงกันว่า สิ่งที่เราจะต้องการใส่ลงไปในหนังเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้ในเรื่องเป็นกี่โมง ถึงตอนนี้แล้วต้องพูดว่าอะไรบ้าง เป็นไกด์ให้ทั้งนักแสดงและทีมงานในกองได้เข้าใจครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ทุกคนจะพิมพ์ใส่แชทแล้วส่งลงในแชทกลุ่มก็ได้ถ้าสะดวกนะ แต่เชื่อผมเถอะแบบที่ผมกำลังจะมาบอกนี้เข้าใจง่ายกว่าเยอะ เพราะว่าเราสามารถที่จะใช้โปรแกรมช่วยเขียนบทให้มันออกมาเป็นรูปแบบที่ถูกต้อง เช่น Fade In Final Draft หรือ Studio Binder และอื่นๆอีกมากมายนะครับ เอาละครับ ผมจะเริ่มพูดถึงองค์ประกอบของบทกันนะครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องบอกกับคนในกองก็คือ scene heading หรือก็คือเป็นตัวที่เริ่มต้นของซีนนั้นๆ ซีนนี้อยู่ที่ไหน เวลาอะไร เราจะใช้คำว่า int หรือ ext ย่อมาจาก interior และ exterior เราจะใช้ int ต่อเมื่อฉากนั้นอยู่ในที่ร่มหรือในพื้นที่ปิด เช่น ในบ้าน ห้องทำงาน และจะใช้ ext ในแบบตรงข้าม ซึ่งก็คือพื้นที่เปิดกลางแจ้ง เช่น ในป่า ริมหาด และเมื่อเรารู้สถานที่แล้ว เราก็ต้องบอกเวลาในซีนนั้น ตอนเช้า ตอนกลางวัน เย็น กลางคืน โดยวิธีการเขียนก็คือ จะต้องขึ้นต้นด้วย int หรือ ext เว้นวรรค แล้วตามด้วยสถานที่ก่อนที่จะขีด 1 ขีด แล้วตามด้วยเวลา ซึ่งถ้าเราใช้โปรแกรมช่วยในการเขียน รูปแบบพวกนี้โปรแกรมจะช่วยเราวางไว้แบบอัตโนมัติ ต่อมาครับ เมื่อเรารู้สถานที่และเวลาแล้ว จัดสถานที่จัดไฟเรียบร้อยแล้ว เมื่อนักแสดงมายืนในซีนแล้ว ต่อมาคือจะให้นักแสดงทำอะไร ในส่วนนี้จะเรียกว่า action line โดย action line เนี่ยคือสิ่งที่จะบอกกับนักแสดงว่า คนนี้กำลังนั่งอยู่ในซีนกำลังทำหน้าเคร่งเครียดกำลังถอนหายใจก่อนที่จะพูดอะไรบางอย่าง และยังเป็นส่วนที่อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นในซีน หรือใครกำลังอยู่ในซีนได้ และมักจะเขียนเป็นมุมมองบุคคลที่ 3 เช่น เด็กหญิงคนหนึ่งกำลังจ้องมองมาที่กล้องด้วยสายตาที่รู้สึกถึงการมีชัยชนะบางอย่าง พร้อมกับบ้านที่กำลังถูกไฟเผาเป็นพื้นหลัง โดยถ้าหากมีส่วนที่สำคัญหรือสิ่งที่ต้องการจะเน้นให้ใส่เป็นเครื่องหมายคำพูด หรือตัวเอียงก็ได้ เพื่อที่จะเน้นย้ำว่าอันนี้สำคัญนะ โดยปกติแล้วจะเป็นชื่อของตัวละครที่ปรากฏมาครั้งแรก ในส่วนนี้ยิ่งเราเขียนชัดก็จะยิ่งดี และอย่าลืมว่าเราเขียนเพื่อให้กลายเป็นภาพไม่ใช่กลายเป็นนิยาย ต่อมาเมื่อเราพูดถึงชื่อตัวละครแล้ว นักแสดงที่ได้รับบทจะเห็นคิวการพูดตัวเองจากชื่อตัวละครที่อยู่กลางจอ โดยถ้าหากเป็นภาษาอังกฤษชื่อนั้นจะต้องเป็นตัวใหญ่ทั้งหมด เพื่อที่จะแสดงให้รู้ว่าบทที่กำลังจะต้องพูดต่อไปนี้เป็นของเขา บทพูดครับ หรือ dialogue สิ่งที่ได้ใช้ดำเนินเรื่องราวบ่งบอกถึงบุคลิกของตัวละคร สถานการณ์ที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ ทั้งหมดสามารถสื่อจากบทพูดที่ดีได้ แต่ว่าบทพูดที่ดีเป็นอะไรที่มีรายละเอียดเยอะจนออกมาเป็นอีกคลิปได้เลย ส่วนใหญ่ผมเลยไม่ค่อยชอบใส่บทพูดในหนัง เพราะว่าหนังที่ดีปิดหูดูแล้วก็ยังสนุก แต่ถ้าปิดตาฟังแล้วสนุกเขาเรียกว่าละครวิทยุครับ โดยการเขียนบทพูดของตัวละครจะใส่ไว้ในแถวๆกลางหน้ากระดาษ แต่ก็จะไม่กลางเท่ากับชื่อตัวละครนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจเรื่องระยะห่าง แต่ว่าถ้าเราใช้โปรแกรมช่วย เราก็จะทำได้แบบเป๊ะๆเอง และจะเขียนแบบเรียงตามไทม์ไลน์ เช่น ถ้าหากมีตัวละครอื่นพูดขึ้นขัด ก็จะเอาชื่อตัวละครอื่นขึ้นมาคั่นไว้เลย ก่อนที่จะกลับมาเขียนชื่อตัวละครเดิมอีกครั้ง และเขียนในวงเล็บตามหลังว่า continue ซึ่งเจ้าสิ่งนี้จะเรียกว่า extension ครับ extension จะมีหลายรูปแบบ อย่างแรกเลยที่เราเพิ่งรู้จักกันไป ซึ่งน่าจะได้ใช้บ่อยในเวลาที่มีคนพูดขึ้นมาแทรกเวลาที่กำลังจะพูด และเราก็จะกลับมาที่ตัวละครเดิมคือ continue เราจะวางไว้หลังจากชื่อที่กลางจอ แล้วก็จะมี VO ที่ย่อมาจาก voice over เพื่อแสดงให้รู้ว่าจะมีเสียงคนคนคนนี้พูดขึ้นมาเป็นเสียงพื้นหลังเฉยๆ หรือ OS ที่ย่อมาจาก off screen และ OC ที่ย่อมาจาก off camera เพื่อแสดงให้เห็นว่าคนคนนี้กำลังพูดนะ แต่เราจะไม่ได้เห็นเขาพูด แต่เขาก็ยังอยู่ในฉากด้วยนะ แค่กล้องไม่ได้เห็นเขา ทั้งหมดนี้จะถูกใส่ไว้ในวงเล็บหลังจากชื่อตัวละคร ต่อมาอันนี้จะมีความคล้ายกับ extension แต่ก็จะเป็นคนละแบบก็คือ parenthetical เจ้าตัวนี้จะทำหน้าที่อธิบายทิศทางในการแสดงที่เจาะจงไปที่ตัวละครนั้นๆขณะที่เขากำลังพูด เพื่อเน้นให้นักแสดงแสดงได้อย่างถูกต้องมากขึ้น โดยจะใส่เป็นวงเล็บบนบรรทัดต่อมาจากชื่อตัวละคร อาจจะใช้คำง่ายๆ เช่น สะอื้น ตะโกน สุดเสียง หรือกระซิบก็ได้ ในเมื่อเราได้จบซีนซีนหนึ่งแล้ว สิ่งที่เรายังต้องทำก็คือการส่งไปยังซีนต่อไป ในส่วนนี้เราจะต้องเลือกว่าเราจะใช้ transition ยังไง โดยส่วนมากเราจะใช้คำว่า cut to วางไว้ชิดขอบทางด้านขวา ซึ่งคำดังกล่าวก็จะเปลี่ยนได้ เช่น dissolve to คือการ fade ไปอีกฉาก หรือ match cut to ทั้งหมดนี้จะขึ้นอยู่กับวิธีการเปลี่ยนฉากที่เราเลือก หรือหากเราอยากจบซีนนั้นๆแบบให้เน้นอารมณ์ค้างไว้ ก็อาจจะใช้ cut to black ก็ได้ครับ น่าจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับรูปแบบการเขียนบทแบบคร่าวๆ อาจจะมีรายละเอียดบางอย่างเพิ่มเติม เช่นพวกการใส่ช็อตที่จะถ่ายพวกมุมภาพต่างๆ CU M S W S พวกนั้น หรือฉาก montage ที่จะเอาไว้เล่าเรื่องราวแบบเร็วๆ แต่ในสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะครบสำหรับการทำบทแบบง่ายๆแล้วครับผมรูปแบบการเขียนบทที่ถูกต้องนะครับไม่ได้ทำให้บทภาพยนตร์นั้นกลายเป็นบทที่ดี คลิปนี้ก็เหมือนกับผมมาแนะนำพู่กันเพื่อให้ศิลปินอย่างพวกคุณได้วาดภาพออกมา เป็นภาพที่สวยงามและทุกคนเข้าใจได้ครับขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจในการเขียนบทแบบเริ่มต้นนะครับและฝากกดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณครับผม